พี่วินจะผัด เผ็ด ไก่ย่างไก่อบมันเหลือนะครับเพื่อนๆ <coughs> พี่วินจะมาผัดราดข้าวกินนะ เนี่ยดูดิ ยังเยอะเลย ซื้อมาตวงกินไม่หมดอ่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม พี่วินฉีกฉีกเอาแต่เนื้อเนื้อของเขาแล้วก็มาผัดเดี๋ยวจะราดข้าวกินนะครับเพื่อนๆ กับข้าวง่ายๆเหมือนเดิมนะครับพี่วินที่เพิ่มเติมคือกินไม่เคยหมดเลยสักอย่าง ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยก็แล้วกันนั่นเพื่อน พี่วินจะผัดแบบแห้งๆนะครับ น้ำมันหอยพี่วินก็ตะแคงใช้ให้หมดทุกหยดนี่เห็นไหมเพื่อนดูดิ หมดละ พี่วินตะแคงเขาไว้นะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เหนียวแล้วเราใช้ให้มันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมันหมดเลยเห็นไหม นี่นะ นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อความอร่อยชูรสตัดไปนิดหน่อย โอ้ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับเพื่อนๆเพราะไก่มันสุกอยู่แล้วล่ะ กินนั้นนะ พี่วินไม่ได้หั่นหรอกพี่วินฉีกๆเอา ไปฝอยเอาก็แล้วกันนั่นเพื่อน กับข้าวง่ายๆนี่แหละกินแบบง่ายๆบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยเพื่อนๆเอ้ย อย่างน้อยเราก็ดีเราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ มันก็เป็นการประหยัดตังค์ไปในตัวแหละ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ซื้อดีกว่าพี่วินว่าไม่ต้องมานั่งทำ เนี่ยพี่วินก็ทำได้แค่นี้เองนะครับ หอมเลย นี่พี่วิน ทอดไข่ดาวมาแล้ว ก็เป็นอาหารจานเดียวนะพี่วินก็จะเน้นเป็นจานเดียวช่วงนี้ <laughs> ง่ายๆดิ ขอ เดี๋ยวเพื่อพี่วินว่าเปลี่ยนแนวดีกว่า พี่วินว่าเปลี่ยนแนวดูนั่นเพื่อน นี่ นี่เป็นไงเดี๋ยวพี่วินเอาไปคลุกเลย ไม่ต้องราด เป็นไงเปลี่ยนแนวไปเลยคลุกไปเลยเพื่อนอร่อย มันจะได้ทั่วถึงด้วยนี่ เห็นไหมเออ ใครจะทำตามพี่วินก็ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบลูกเสือไปเลย นี่ จบนะครับเดี๋ยวพี่วินก็ตัก ขึ้นเอา มาปั๊บ นี่ อาหารจานเดียวผัด ปั๊บ ผัดเผ็ดไก่ ไก่ย่างไก่ อบมันเหลือเขาซื้อเป็นตัวนะครับแล้วเป็นครึ่งตัวเขาก็ไม่ขายเขาขายเป็นตัวอยู่แล้วเราก็ซื้อมาแล้วก็เหลือแล้วก็มาผัดกินนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนี่ ขอโทษที่ใช้มือนะนี่